มาแล้วค่ะ <coughs> ได้ของสิริมงคลมาแล้ว สวยมากเลย วันนี้ก็ได้เรือ ได้เรือมังกร มาเพิ่มอีกหนึ่งชุด ของเมบของที่เป็นมงคลเนาะค่ะเนาะ คุณย่าไปเที่ยว ไปเที่ยวมาก็เลยผ่านๆ ก็เลยได้มาแล้วค่ะพี่น้อง สิ่งดีๆที่เป็นสิริมงคล ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นเรือมังกร แล้วก็ปลา แล้วก็ อันนี้ม้า ม้ามังกร โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องค่ะ สวยมากเลย <coughs> คำลากินข้าวไปน่ะ เอ้าว่ากินข้าวเถอะไม่อยากข้าวบ่ เดี๋ยวพ่อก็ออกมาว่าจะมาทำผัดผักกิน ไปต้มข้าวไปต้มข้าวกุ้ยไหม ต้มข้าวกุ้ยปะ ต้มข้าวกุ้ย เดี๋ยวไปต้ม ต้มข้าว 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 เรียกลุงตู่มา เรียกลุงตู่มาเลย สวยงามเลยค่ะ สวยงามมาก สิ่งที่เป็นสิริมงคลก็คือไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ สวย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  <laughs> อันนี้ก็เบิ่งลูกสาวดูนะลูกสาวโพดโพบักโม่บักแตงอีหลี <laughs> แต่ละนางปาดใส่ข้อแม่โพดให้ <laughs> ใส่ข้อมาโพดให้แท้โพดโพดแท้อันบัดสอยข้อผู้นี้เพิ่นคือบ่เอาใส่ให้ลาวนี่
มันอันนั้นมันเสีย
เช็ดไข่เช็ดมันเหรอโอ้ต้องเอาอันที่อยู่ล่างใส่ข้างบน ใส่ให้ใส่ให้นางข้างบน ผู้สีเฮ็ดให้กันอยู่ใส่บุสวยบ่ค่ะพี่น้อง ลูกสาวข่อยบ่ทันได้มีผมอยู่นางก็ใส่แต่หมวกเนาะค่ะเนาะ <laughs>
ไม่ใช้เคโมมา
เออ
บ่มีใส่แต่หมวกเขาเลยว่าสิให้เคโมมา
เออ มาทำคีโมมา โอ้โพดให้เนาะ สวยสวยสวยค่ะพี่น้อง เอาจังวากัน จังวากันเนาะค่ะ วันนี้เราก็ได้อะไรมา เอ่อ หลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็คือสับปะรดนัดนะคะ
สับปะรด
หลายตาหลายหู เอามาไว้เป็น
หูตาแจ้ง
อืม ให้หูแจ้งตาใส
<coughs> หูแจ้งตาใส
ผู้ใดตาบอดตาเจ้า
มีตาสับไร
ผู้ใดตาบอดตาเจ้าก็ให้หูแจ้งตาใสบ่
ตาใส
พอแล้วพอแล้ว อันนี้เด้ขันมันยังขันนี่
มังคุด
มังคุดกินแล้วมันจะมีอะไร
มังคุดเป็นราชินี
ฮะ
เป็นราชินีราชาเนาะ ราชินี ราชาจะเป็นทุเรียน ราชินีจะเป็นมังคุด
อ๋อทุเรียนทุเรียน โอ้ย คือเรียนกินหลายก็บ่ดีดอกพี่น้อง มันสิเมื่อย
อันนี้มันจะเป็นรสเย็น มันก็เลยเขาเลยให้ตัดกันไง
มัน
มันร้อนเขาเลยให้ดับด้วย
อ๋อ
มังคุด
น้องคำหลาบ่ได้กินฮอดข้าวงายข้าวแลงข้าวสวยอยู่พี่น้อง หลานสาวก็ได้
อันนี้คือเป็นการซ้อม
ฮะ
เพราะว่าต่อไปก็สิได้แจ้ง
ซ้อมไว้
สอดแจ้งจั่งซี้แล้ว
ต่อไปก็สิได้ลางมื้อก็บ่ได้กินข้าว
แม่นครับนอนยาวกินทีเดียวก็ฮอดงานพู้นแหล้ว
เออ คือตื่นขึ้นมาได้กินเที่ยเดียวเลยแม่นบ่
ใช่
เออ
นี่แหละ เป็นการฝึกฝนน้องในตัว
เอาแต่กี้คุณแม่คือกันเดะล่ะ ลำยังคืนสอดแจ้ง
อืม
บัดนี้ขึ้นรถนี่เทิงสิร้องสิไห้ ล้มเลย
นับเลย
ล้มหลับเลยบัดนี้ เทื่อสิไปฮอดบ้านงานค่ำประมาณสี่ห้าโมงแลงพู้น
ก็กินข้าวตอนนั้น
ตื่นขึ้นมาแล้วอาบน้ำกินข้าวเที่ยเดียวกินข้าวแล้วก็มาแต่งหน้ารำเลย
กินข้าวกินทีเดียว
ประมาณนั้น
มันจะเป็นวัฏจักรของหมอลำเนาะแม่เนาะ
เออ คือศิลปินที่ว่าเราออกงานดู๋ดู๋มันสิเป็นจั่งซี้หมดล่ะ
มันชิน
ความเคยชินของเรา
ส่วนมากสิใช้เวลาคือการนอน
อืม ใช้เวลาการนอน ถ้านอนไม่อิ่มไม่ต้องปลุกนะ
อา
บอกเขาอีกต่างหากพู้นเดะ
มัน
อย่ามาปลุกข้อยกินข้าวเด้อ เครียดเดะ
เพราะมันสิบ่ซื่นขึ้นแต่งหน้าได้
ปลุกขึ้นมาก็สิเป็นบ่ชื่นบ่ส่วง
อิหยังเกาะ
เป็น
แล้วก็หน้ามัน
บ่อยากกินฮอดข้าวดางอหน้างัง
เพิ่นก็จะว่าหน้า หน้าบ่เข้าแป้งอยู่นอนบ่เพียงพอ
อืม
ต้องได้นอน
แม่น บัดนี้เราก็ต้องมากินข้าวยามมื้อแลงเที่ยเดียว คือให้นอนอิ่มนอนเต็ม
อืม
ซะก่อน มันจั่งสิอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าสมกับที่ว่าเราเล่นยามคืนสอดแจ้งเดะ
แปดชั่วโมง
เออ แม่นแม่นแม่น
เดินทางก็ยังต่ำสามสี่ชั่วโมง
เล่นทั้งคืนเล่นทั้งวัน บ่ธรรมดาเด้อ
ทนเอาแหล้วเนาะ ศิลปินว่าติ
เราก็ต้องฝึกต้องฝนไว้แม่นบ่
มื้อนี้ก็สิรำสอดแจ้ง สถานการณ์แต่ละหม้องบ่คือกันเนาะบัดนี้เนาะ
ใช่ใช่
ลำ
ใช่ ใช่
ออกฉาก ฝึกน้องไป
อีกไม่กี่วัน
ฝึก
วันนี้ก็วันที่สิบแล้วค่ะ
สิบมื้อสิบเอ็ด
วันที่สิบแล้ว
สิบสองก็วันเกิดเพิ่น
วันเกิดสิมีหยังเซอร์ไพรส์เลี้ยงหมู่เนาะเนาะ วันที่สิบสองนี่เนาะ
อืม
ฮะ
มีชาบูอันกับหมูกระทะน้อยบ่
สิอ่าสิได้หยังเลี้ยงย่าเนาะวันที่สิบสองนี่เนาะ สิได้หยังมาเลี้ยงย่าเนาะวันที่สิบสองนี่เนาะ ซะไพ่ซะไพ่อีกแล้วโอ้ย
ทับไปเมื่อวานอยากเมื่อคืนอยากกับเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม
อืม
ทับไพ่ทับไพ่ทับไพ่อีกแล้ว
ซับไพร สิบสอง
มีทับไพ่ทับไพ่อีกแล้ว
ผู้ละคนซื้อบัตรแล้วเด้เห็นว่าเปิดกลุ่มเห็นมันคืนอยู่ในกลุ่ม
บ่ เปิดเขาเปิดกลุ่มกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เปิดแล้วเปิดแล้ว
บัตรละเท่าไหร่อ่ะ
เก้าเก้าไหม เพราะว่าเมื่อคืนบ่เห็นอยู่ใน ไลฟ์สดของมันเมื่อคืนมันกับประชาสัมพันธ์ซอยอยู่เด้
อ๋อ
ของมันวงเสียงอีสานว่าอันลงแล้วสิพากันลงเวทีแล้วเออ พี่พรกับคำหลามเนี่ยก็เลยว่าตลกว่าอ้าวบ่ลืมฝากฝากหยังบ่นะสิบสองอันเด้งานวันเกิดเพิ่นเอ้าคือรู้จักมัน
อ๋อ
<laughs> เพิ่นเรียกว่า ไอ้ตลกกันเสียงอีสานเนาะอิหยังเนาะอีกผู้หนึ่ง แต่สิบสี่หนูก็จะไปนะไม่ใช่เหรออีสานนครศรีนะ ใช่ไหม ใช่ ไปรับเชิญนะของ ใช่ใช่ของไฮปนัดดาเองอ่ะเออเออที่เห็นอยู่ สิบสี่ สิบสองของเจ้าของสิบสามเจ้าของ
สิบสี่รับเชิญของให้ปนัดดา
ใช่อีสานนครศรีนั่นเพิ่นเป็นนางเอก มีหลายคน อะไรนะ โอ้พี่รู้หมดแล้วพี่ ตึกกี่กันเป็นโอ้ยเบียบสมัยตะกี้มันนั่นแหละเนาะอยู่วง แอดมิน
เอาเฮือได้หยังมาบัดนี้เพิ่น เฮาได้หยังมาแหน่
แนวใดแกแนวเครื่องครัว
เครื่องครัวหยังอีกเครื่องครัวอันใดอีก
เครื่องเครื่องครัวของที่จะมาใส่ตอนรับแขกไปไทยมาย่ามเปิดวงเปิดนั่น
โอ้ยปานว่าแขกเจ้าของหลายเนาะ
เออคือแขกคุณแม่สุภาพเนาะขนาดไปก็ยังมีคน แม่คงแม่ขา แต่ว่าเป็น เพิ่นบอกว่าแม่หัวหน้าเพิ่นจะสั่นพะนะ เพิ่นตื่นเต้นซุมื้อ อืมแล้วก็พนักงานหาร้านบอกว่า
อ๋อ ไปที่โกสุมไม่มีอ่ะที่บ้านเราไม่มีอ่ะ
อันนี้ต้องไปที่โซนในเมืองท่าท่าพระ
อ๋อ
นี่ชุดนี้แหละ
เออ
นั่นก็จะหมดแล้ว
ฉะนั้นก็ต้องเอาไว้ในหม้อเลย
มือมันไม่งามนะครับ
อ๋อ
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้เนี่ย
ก็จะเป็นเซต เซตเวลารับแขกโต๊ะนี้เลยแม่ก็จะได้ยกมาไม่ต้องมายกทีละจานสองจาน
ปวดหัวเนาะ
ยกใช่เป็นโถมาแล้วก็ นั่งกินใครอยากตักก็หมุนเซตนี้จบ เรียบร้อย
เฮ้ยข้อยก็เมื่อยนำเป็นคนเป็นมนุษย์
แล้วก็ดีอยู่นะโอเคอยู่นะราคาก็พอฟัง
อืมเออ โอเคอยู่บัดนี้
แล้วก็อันนี้สับปะรดเงินทองเนี่ยนะอู้ นึกว่าจะถูกถูกห้าร้อยขาดยี่สิบบาท แต่มันก็สวยจริงๆครับตั้งไว้โชว์
อืม
แต่เราจะขาดคืออะไรนะที่วางซอสน้ำปลาขวดเล็กๆชุดเล็กๆก็พอแค่นั้นแหละหลายๆมันอังมันสิมีแนววางแนวกินของแม่
อืม จักแขกใดสิมากินดอกแขกบ่มีหนวด
หืม
แขกบ่มีหนวดติ
แขกก็มีหนวดแขกไทยแขกไปไทยมายินดีต้อนรับตัว
อื
บ่แม่นดอกต่อไปแม่ก็สิเดินสายแล้วเราสิบ่มีเวลาสิจะ
ม อา จักหน่อยก็สิบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
แม่ก็สิใช้อยู่รถตู้ชีวิตนอนอยู่รถตู้บ้านเพิ่น
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป
ผู้พาไปพี่นาคกันนะเออเอาไปในนาคว่ากันโลด
อืม เอาพี่น้องมื้อนี้คุณนายแม่ไปอ่าหลายๆหม้องหลายๆบ่อนก็จักไปได้หยังมาดอกแล้วแต่สิคิดพ้อเอาพอได้มาใส่ครัวเรือน
อืมพอดี
แต่ว่าจักแต่ว่าเป็นหิวๆข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแนวกินก่อนไปหาข้าวไปต้มก่อนต้มข้าวกุ้ยแล้วโทรหาอั่นผู้ใหญ่บ้านก่อนเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่มื้อนี้ยังไม่ไลฟ์สดสักทีเลยไม่รู้ยังไม่ทันได้ไลฟ์สดเดี๋ยวต้องรอรอว่าผู้ใหญ่บ้านมากินข้าวก่อนถึงจะไลฟ์สดนะคะเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะคลิปหน้าไปจั่งเบิ่งกันใหม่ว่าคุณนายแม่จะทำอะไรอาหารการกินอยู่วันนี้ไปกินอยู่ร้านก็ส่ำนั้นล่ะกินอยู่ร้านมันก็ฟ้าวๆเนาะ
ได้
ไม่ได้มีเวลามานั่งเอาพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะอามาโลดเถาะอามาโลดเถาะบ๊ายบายฝากด้วยนะคะช่องครัวลำเพลินเพจลำเพลินด้วยค่ะ